แต่ถ้าใครจะกลับไปในสุราษฎร์ก็ยูเทิร์นตรงนี้ อันนี้เราขวาชุมพร ซ้ายสนามบิน อันตรายแบบนี้ก็คือปลอดภัย โอเค ใครมาก็ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะคะก็คือเบี่ยงเลนก็ คันนี้ก็กลับมาเบี่ยงเลนอีกข้างนึงอีกนะคะ อยากเบี่ยง อันนี้ก็คือปิดเส้นขึ้นกรุงเทพ เนาะ แล้วก็เปิดให้ มาเบี่ยงอยู่ฝั่งลงใต้ ฝั่งโน้นปิด ทำถนน จริง โอเคหมดทางเบี่ยง ไปช่วงหนึ่งโอเคก็ อันนี้ก็ โล่งมาก ส่วนขาลงใต้โอ้โหอันนี้ก็เป็นทางเบี่ยงอีกนะคะแถวแถวโรงงาน ที่เป็นโรงงานน้ำมันปาล์ม แล้วตรงนี้ค่ะเบี่ยงนิดเดียว แล้วก็ออกมา เบี่ยงนิดเดียวแต่ว่าถ้าเจอช่วงรถติดเยอะก็คือนานอยู่นะ ช่วงแบบวันหยุดวันศุกร์หรือ วันศุกร์แกถ้าออกมาค่ำก็จะติด นี่อ่ะ รถเบี่ยงมา จากแยกไชยามาจะถึงท่าชนะก็ยังไม่มีการทำถนนแล้วก็ไม่ต้องเบี่ยงเลนนะคะคิดว่าน่าจะหมดแล้ว ในการทำถนนของเส้นฝั่งนี้